เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยวันนี้กลับมาอีกครั้งนะกับเกม Dragon Ball Z Dokkanbattle นะครับผมก็ช่วงนี้ก็ออกจะว่างๆเนาะก็เลยหาคลิปอะไรมาทำยามว่างกันก่อนรอ อี ซี เอ Android สิบเจ็ด เหลืองที่จะเข้ามาวันที่หกนี้เดี๋ยวเจอกันนะครับซึ่งผมก็เลยคิดไปถึงคู่หูคู่นี้นะคู่หูพ่อลูกซุปเปอร์ไซย่าสามนะครับบาดักสามม่วงกับโกคูสองเหลืองตัวนี้ที่แปลงเป็นร่างสามได้นะครับ ต้องบอกว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นตัวละครที่เก่าอย่างโกคูเนี่ยไม่เก่ามากมันก็มันเก่าไหมมันเก่านะแต่ไม่ได้เก่าขนาดนั้นนะครับทุกคนยังสามารถหาได้อยู่นะฮะแล้วก็ตัวของบาดักสามอันนี้ก็เก่านะแต่ว่ามันเก่งขึ้นมาจากการ อี ซี เอ แล้วเก่งแบบมากๆเลยนะเป็นตัวละครที่ทำหน้าที่ support ให้กับทีมได้โคตรดีดังนั้นเนี่ย เป็นร่างสามเหมือนกันนะครับเล่นในทีมเดียวกันไปด้วยกันได้ดังนั้นมันน่าสนใจในการหยิบมาคู่กันมากเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยมันเป็นซูเปอร์ไซย่าสามเหมือนกันมันมี link skill ที่แบบว่าเฉพาะร่างสามของของร่างสามเลยก็คือลิงก์ของเอ่อ Limit Breaking Form อะไรพวกนี้นะฮะซูเปอร์ไซย่า Experience Fighter เนี่ยไอโกคูเหลืองก็มีไงดังนั้น นอกจากจะเป็นตัวที่เล่นด้วยกันได้ดี support จากบาดักเนี่ยทำให้กับโกคูได้ไม่พอมันยังลิงก์ด้วยกันได้ดีมากนะครับดังนั้นผมเลยคิดว่า มันน่าสนใจมากที่จะได้เห็นว่า damage ของตัวละครโกคูเลยเนี่ยจะแรงขนาดไหนเพราะบาดักเนี่ยเอามา support แต่ว่าโกคูเนี่ยจะมาโชว์เคสที่โกคูเน้นๆเลยว่าจากพลังของพ่อเขาเนี่ยในร่างซูเปอร์ไซย่าสามเขาจะแกร่งขึ้นมาขนาดไหนเดี๋ยวมาลองเล่นกันกับทีมนี้นะทีมซูเปอร์ไซย่าก็อดเจ็ดปีนะทีม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง แล้วก็เพิ่มเติมเนี่ยผมจะใช้ตัวช่วย Support Memory นะครับที่ buff เอ ที เค Defense ให้กับทีม Goku Family อีกด้วยนะเป็นการ buff แบบตลอดการต่อสู้ ซึ่ง buff นี่ buff กี่เปอร์เซ็นต์นะผมขอเช็คดิน่าจะสิบมากกว่าถ้าจะไม่ผิดนะ สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคช่วงนี้ก็ยังไม่ได้มีอะไรนะเราแค่ทำหน้าที่ของเราในคลิปนี้คือเอาพ่อลูกมาเล่นคู่กันซึ่งพ่อลูกไม่ใช่คู่โกคูโกฮังนะครับโกคูกับบาดักต่างหากนะฮะโกคูห้าล้านแปดอันนี้ขนาดแบบว่าแบบไม่ได้มีบาดักช่วยนะเนี่ย ตีห้าล้านเลยนะแต่นี่คือร่างสองไงเออ ตีติดคีนะครับผม ยังคงเป็นตัวละครที่ผมมองว่าความสามารถดั้งเดิมมันดีมากนะ เพียงแค่ว่าเออมันอาจจะบางไปหน่อยในด่านตอนนี้ แต่มันก็ไม่ถึงขั้นแบบบางมากๆขนาดนั้นถ้ามันได้ตีแม้ตายหลายๆครั้งเนี่ยเขาก็ยังพอเอาตัวรอดได้นะถ้าคุณใช้ไอเทมด้วยนี่คือก็ก็น่าจะถึกเลยแหละระดับหนึ่งให้มันตีเบิ้ลบ่อย เนี่ยบูลลี่ตีธรรมดาไม่เข้านะครับประมาณนี้ใช้ได้อยู่ เดี๋ยวเราต้องอย่าลืมนั่นด้วยนะลืมคิดเรื่องการแปลงร่างไปร่างสามของโกคูเพราะเงื่อนไขก็แอบแบบแอบไม่ได้ทำง่ายขนาดนั้นเพราะมันต้องเล่นกับเลือดต่ำไงดังนั้นเราก็ พยายามเจ็บตัวหน่อยแต่นี้ไม่น่าถึงขั้นเจ็บตัวน่าถึงขั้นตายดีกว่าเราใช้เทียมกันไว้นะครับ turn อย่างนี้มันโคตรอันตรายเลยไม่มีใครโดนดักหน้าได้ดีสักคนนะ turn เนี้ยผมบอกเลย Defense มากสุดเป็นโกคูก็ต้องให้โกคูไปแทงกันแหละ แล้วมันตีดักหน้ามาสี่ห้าทีมันจะไม่เหลือหรอครับที่เป็นไม้ตายเนี่ยกูเป็นไม้ตายแน่ๆแหละครั้งหนึ่งเนี่ยตรงนู้นนะ ดักหน้ามาแน่ๆไม้ตายต้องดักมาครับสันดานหมาด่าเลโซนเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว กูโดนแน่นอนกูกูเก่งรอแล้ว item ไปแล้วนะ ถ้าโดนก็คงโดนไม่แรงอ่ะไม่ถึงตายอ่ะ เฮ้ยด่าด่าหมาทีไม่ตีดักเลยเจ็ดเคเทคนิคการเอาตัวรอดกับด่านเลโซนครับ ด่าด่านหมาไม่ไม่ดักหน้าไม้ตายปกติต้องดักนะเนี่ย ดีแล้ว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  อย่าให้มันดักเลยโดนเจ็บแน่นอนครับ ให้โกฮังโดนเนี่ยน่าจะโดน น่าจะโดนได้ดีสุดแหละถ้าถ้าเกิดว่าโกฮังโดนตรงนี้โอเคยิงเข้าไปครับนี่ โกฮังเบิ้ลอะไรไหมไม่เบิ้ลเนาะไม่เป็นไร อ่ะโกจิต้าฟ้าอันนี้เป็นลายที่ว่าต้องต้องระระวัดระวังอย่างยิ่งเลยอันนี้คือหนักกว่าโดนดักหน้าของโกคูอีกเพราะแม่งแพ้ทางธาตุ ชิบหายกูแล้วมึงด่านมันห้ามเราหลบด้วยไง โดนไหมเนี่ย ไม่โดนครับบูลลี่ผู้ใจดีฮะ นะ นี่แหละนี่คือ turn ที่เราต้องการเลยนะอันนี้คือ turn ที่เราต้องการแบบในคลิปนี้จริงๆในการ showcase damage ของร่างสามโกคูแต่ตรงเนี้ยติดแค่ว่าโกคูยังเป็นร่างสามไม่ได้เงื่อนไขแปลงร่างไม่พอนะยังไม่พร้อมเท่าไหร่คงต้องให้บาดักเปิดก่อนเนาะโกคูเปิดก่อนมีสิทธิ์ตายแง่ๆละอย่างเงี้ย ยังไงก็ตายให้บาดักนั่นไปก่อนโจมตีไปก่อน นั่นไงครับ ถ้าเกิดว่าผมให้โกคูไปโดนดักหน้านะ game over แน่นอนขนาดบาดักโดนยังโดน สองแสนห้าหมื่น โดนดักหน้าไม่ดีนะตัวบาดักเนี่ย ยังดีมันชนะสีเลยโดนไม่แรงขนาดนั้นไป เอาคืนทีเดียวจอด นี่มันยังมีการันตีเบิ้ลตามมาทีหลังนะบาดักเนี่ยถึงแม้จะเป็นตัวละคร support ก็จริงแต่มันมันเป็นตัวละคร damage ที่ดีตัวหนึ่งเลยนะบาดักสาวเนี่ยผมพูดเลย แต่ก็ผมพูดได้ไงผมปลดดาวลุงลิงสิบมันก็ต้องแรงอยู่แล้วถ้าเป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะไม่ขนาดนี้หรอกมันจะไม่ได้บ้าคลั่งขนาดนี้แน่นอนนะถ้าเป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคทีนี้เราเลือดต่ำแล้ว อันนี้เราเลือดต่ำแล้ว นะครับ เป็นไปได้เนี่ยผมอยากจะจัดการบูลลี่ phase นี้ให้ได้ไปเลยใน turn นี้นะซึ่งคิดว่ามีประสิทธิภาพ damage พอที่จะทำได้อยู่เดี๋ยวเรามาลองดูกันผมจะกด active ตัวเพื่อนเนาะให้มันยิง อะไรถล่มทลายแรงๆเข้าไปเลยบูลลี่น่าจะโดนหลายหลอดอยู่ตรงนี้ ปึ๊บหลอดหนึ่ง มีสิทธิ์ทั้งฆ่าได้และฆ่าไม่ได้ในเวลาเดียวกันวะยังไงดี ต้อง item กันเพื่อความชัวร์นะต้อง make sure เอาไว้นะครับเอาล่ะทุกคนเรามาลองดูกัน ยังไงจะโดนไม้ตายหรือเปล่า โอเกต้าเปิดก่อนเจ็ดล้านเนื่องจากหลบไม่ได้ damage เลย drop ลงมา <laughs> ด่านแม่งห้างหลบ ขอติดเบิ้ลได้ไหมล่ะ ยังไงมันก็ยังเป็นตัวละครที่ตีแรงถึงแม้จะยังไม่ได้หลบก็ตามไม่เบิ้ลครับผม อ่ากำลังคิดว่าเจ็ดปีจะมี damage พอฆ่าไหมเนี่ยฮะแปดล้านสี่การันตีคลิกการันตีเบิ้ล ถ้าคุยกับต้าฟ้าเบิ้ลเมื่อกี้ฆ่าได้แต่นี่ผมไม่แน่ใจแหละ อืมต้องให้ตัวเพื่อนติดเบิ้ลซ้ำจากกระดานไม่งั้นฆ่าไม่ได้นะครับ เอาละยังไงดีทีนี้ ยังไงยังไงจะฆ่าได้ไหมฆ่าได้หรือเปล่าจะฆ่าได้ไหมเบิ้ลสามล้านอือเบิ้ลจริงแต่เบิ้ลธรรมดาแต่ว่าพิกโกโลน่าจะฆ่าได้นะ โอ้โหล้านแปดกูเริ่มกลัวแล้ว <laughs> ล้านแปดมีสิทธิ์ฆ่าไม่ได้ เฮ้ยจึ๊บโอ้ยังดีที่ฆ่าได้นะฮะ มาทีนี้เข้าสู่ turn ที่เราต้องการแต่ว่าจะไม่มี support จากโกฮังแหละไม่เป็นไรโอเคเดี๋ยวเราจะมาแปลงร่างให้กับโกคูสามตัวนี้กันเลยดีกว่านะแอนิเมชันการแปลงร่างเป็นร่างสามสุดคลาสสิก ได้เวลาลุยแล้วนะฮะมาดูกันว่าใครจะอยู่ใครจะไปเพราะผมมีเสร็จโดนไม้ตายดักหน้าแล้วผมตายได้ นะแต่มี item ช่วยกันอยู่นะ ยังไงบูลลี่ขอขอเบาๆนั่นแหละให้กูยิงไม้ตายก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน ยังไงหลังยิงเราถึกอยู่แล้วใช่ไหมล่ะไปนะฮะเจ็ดปีตีไปก่อนคือผมบอกเลยว่า turn นี้ถึงแม้เขาจะไม่มี support จากตัวโกฮังที่ผมเอามาก็ตามอ่ะแต่แค่ยืนคู่กับพ่อของเขาเนี่ยคู่กับบาดักสามเนี่ยมันก็เพียงพอแล้วที่ทำให้โกคูสามสีเหลืองของเราเนี่ยเปิดมา damage อยู่ที่หลักเจ็ดล้านได้เลยนะครับ damage มันแรงจริงเดี๋ยวลองดูฮะมา เก้าล้านแปดดอกแรก โอกาสคี great chance ทุกคนคิดว่าไงกัน เก้าล้านแปด เบิ้ลธรรมดาแล้วหนึ่งครับอยากเห็นเบิ้ลไม่ตายเพิ่มอืมเป็นสิบล้านแล้วฮะแล้วเขายังสามารถเบิ้ลเพิ่มจากกระดงกระดานเขาได้นะไม่หมดแค่นี้นะ กระดานผมอัพมายี่สิบอะยี่สิบห้าติดเถอะนะ นั่นแหละฮะสิบเอ็ดล้านนะครับนี่เขาตีคนเดียวหลายสิบล้านแล้วตอนนี้ แต่เสียดายที่ไม่เหมือนจะไม่ติดคีบ่อยเท่าที่ควรนะ great chance ติดหน่อยนะเออนี่แหละที่ต้องการนะฮะดูดิ damage แล้วโดนไม้ตายแต่ไม่น่ารอดนะไม้ตายบูลลี่มันแรงอยู่แล้ว ถึงแม้โกคูเขาจะตีเบิ้ลบ่อยได้ defense เด้งก็ตามแต่แบบด้วยพลังของ defense ตัวเขาเองมันน้อยในด่านนี้นะสามแสนหนึ่งเหรอ โอ้นึกว่าจะรอดแม่งเห็นค้างชั่วขนาด โอเคแต่เมื่อกี้ถ้าเรามีเลือดมากกว่านี้มันรอดได้จริงๆจริงๆตามหลักเลือดเราจะมีประมาณห้าแสนใช่ไหมประมาณสี่แสนห้าแสนอ่ะถ้าเราเลือดไม่ถึงครึ่งหลอดเราโดนไม้ตายมาสามแสนเรายังรอดได้นะแต่นี่คือเราเสียเลือดไปตอนล่างล่างอื่นไปแล้วก็เลย <laughs> โดนไม้ตายบูลลี่ตายไม่เป็นไรเดี๋ยวผมหาโอกาสทำ rotation แบบนั้นใหม่เพิ่มเติมคือเราจะใส่โกฮังเขียวมาใน turn ด้วยนะครับ เพราะที่เห็นเมื่อกี้ยังไม่เต็มที่ถ้ามีโกฮังเขียวผมว่ามีเปิดมา damage สิบ สิบล้านสิบเอ็ดล้านแน่นอนผมบอกเลยมาลองดูกันฮะ ทุกคนไม่อยากจะเชื่อผมจะทำ rotation นี้สำเร็จว่ะ <laughs> หวานปากโอ้หวานปากเออแบบเป็นมีมเช็ดมือเลยแอบหลังต้นไม้เลยก็เออถึงเวลาแล้ว <laughs> ถึงเวลาแล้วมาครับนี่คือตำแหน่งที่ผมใฝ่ฝันมานานซึ่งผมอ่ะ ไม่สนหรอกผมจะตายหรือไม่ตายอย่างน้อยผมขอโชว์ damage ของ rotation นี้นะครับโกคูสามเป็นตัวละครทำ damage หลักยืนลิงก์กับบาดักนะฮะแล้วก็มีโกฮังคอยช่วย support ให้กับโกคู ตอนเล่นตำแหน่งสามเนี่ยมันจะ support ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยโกคูสามมี double support ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สองคนนะครับเสียดายที่ว่า ไม่ได้แชร์ลิงก์ขึ้นเต่ากับโกฮังนะเพราะว่าเราต้องให้เขาเนี่ยไปเล่นช่องช่องแรกเพราะถ้าให้บาดักไปเล่นช่องช่องแรกเนี่ยบาดักโดนเตะตายก่อนนะครับเงื่อนไขในการทำ full damage นี่มันจะมันมันทำซับซ้อนมันทำยากก็เลยต้องยอมไปก่อนไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยๆเนี่ยรอบนี้ damage จะแรงแน่นอนน่าจะเปิดมาตีสิบล้านได้เลยนะครับผมมาลองดูกันฮะ เสียดายจริงที่ไม่ได้แชร์ลิงก์ขึ้นเต่าเพราะลิงก์แม่งสำคัญได้ไงได้แชร์กับบาดักสามอย่างเดียวมันอาจยังไม่พอขนาดนั้น โอเคนะไม่น่าตายนะไม่น่าตายไม่น่าตาย โดนเตะดักหน้าสามครั้ง โอ้โหโดนเตะดอกละแสนเลยเหรอ มันเป็นเตะทรงพลังขนาดนั้น ไม่เป็นไรกูก็ทรงพลังเหมือนกันสิบล้านนะครับนี่ขนาดไม่มีลิงก์ขึ้นเต่ากับลิงก์อื่นๆนะถ้ามีลิงก์ขึ้นเต่าผมว่าสิบเอ็ดล้านดอกแรกว่ะ มีความเป็นไปได้ทางทฤษฎีสูงมากติดเบิ้ลเป็นสิบเอ็ดล้านทันทีนะฮะ ผมว่ามันจะไปได้สูงสุดประมาณสิบสี่ล้านได้เลยถ้ามันเบิ้ลทุกดอกแบบเนี้ยนะตลอดไปอย่างเงี้ย แล้วไม่คินะฮะเบิ้ลธรรมดานี่ไงพลาดละหนึ่ง ถ้ามันเบิ้ลไม้ตายทุกดอกอ่ะผมว่าตัวโอเมก้าชลอนแม่งเกือบตายเลยนะ <laughs> เพราะมันมันพลาดเบิ้ลธรรมดาสองครั้งนะครับเมื่อกี้ ซึ่งมันจบที่สิบเอ็ดล้านในการตีเบิ้ลครั้งที่สองซึ่งถ้าครั้งการตีครั้งที่สามครั้งที่สี่ของเขาเป็นเบิ้ลไม้ตายขึ้นมานี่มันจะสิบเอ็ดล้านเป็นสิบสองล้านและเป็นสิบสามล้านผมว่าเนี่ยโอเมก้าชลอนตายได้อะคือบาดักตีเบิ้ลขนาดเนี้ยถ้าโกคูสามมันตีเบิ้ลสักอีกหนึ่งครั้งเมื่อกี้นะ โอเมก้าชลอนตายเลยนะครับผมพลัง damage นี่แม่งโคตรสะใจฮะ แต่เดี๋ยวนะบาดักไม่โดนตีเตะตายด้วยนะบาดักแม่งรอดด้วย โกฮังว่าไงจะรอดไหมโกฮัง จะรอดหรือไม่ฮะโกฮังเราฮะ เฮ้ยรอดไอ้เหี้ยโดนเตะไม่เข้า เหลือเชื่ออ่าทีนี้ก็จบเกมเลยครับผมรออะไร <laughs> ไปจบเกมกันเลยฮะ
一丁行くぜ。一丁行くぜ。
ก็นี่แหละครับนี่คือพลังของคู่หูซุปเปอร์ไซย่าสามโกคูและบาดักนะครับผม คือมันเป็นตัวละครที่สามารถที่จะเล่นคนเดียวแบบตีคนเดียวเนี่ยถ้าคุณจัด rotation ดีๆหน่อยเนี่ยเจอศัตรูสีเหลืองเช่นด่านโอเมก้าเนี่ย มันสามารถที่จะตีคนเดียวโอเมก้าตายได้เลยนะครับแต่เงื่อนไขมันค่อนข้างจะซับซ้อนนะครับผมมันมันใช้ดวงเยอะอะถ้าเปรียบเทียบกับตัวละครที่สามารถตีคนเดียวโอเมก้าตายได้เนี่ยมันก็มีที่ผมจะเปรียบเทียบคือจะเป็นตัวอื่นอย่างเช่นพวกโกฮังบีสเนี่ยสามารถทำได้นะครับ ซึ่งตัวโกฮังบีสเนี่ยมัน มันใช้ดวงในการเบิ้ลก็จริงนะแต่ว่าการใช้ใช้ดวงในการเบิ้ลเขาเนี่ยมันใช้น้อยเพราะโอกาสในการติดเบิ้ล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ด้วยความที่ว่าตัวโกคูเนี่ย ถึงแม้ damage เขาจะแรงมากๆในหก turn แรกที่เขาแปลงร่างนะแต่ว่าเงื่อนไขตอนมันติดเบิ้ลเนี่ยมันเป็นแค่ medium chance ไงดังนั้นไม่แปลกที่ว่าเราจะได้เห็นที่ตัวเขาเองอะติดเบิ้ลธรรมดาบ่อยเว้ยเอออย่าลืมว่าตัวเขาเองอะโอกาสเบิ้ลมันแค่ medium chance งั้นจะไปคาดหวังเบิ้ลไม้ตายบ่อยๆมันก็ไม่ได้ไงไม่เหมือนกับตัวละครที่ว่าโอกาสเบิ้ล high chance หรือ great chance เนี่ยพวกเนี้ยควรจะติดบ่อยแต่โกคูสามมันแค่ medium นะครับ แต่ถึงไงก็แล้วแต่เนี่ย เหตุผลที่ทำไมโกคูสามมันถึงตีได้แรงขนาดนั้นนะครับผมผมจะพามาชมว่าทำไมเขาถึงตีแรงอะไรกันนักกันหนาไม่รู้ถึงแม้ตัวแม่งจะผ่านมาเป็นปีแล้วก็ตาม นะฮะ เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยมันจะมีการบวกพลังก้อนหลังยิงนั่นเองนะจะมีตั้งแต่ร่างแรกเลยเว้ยถ้าใครสังเกตนะครับร่างแรกเนี่ยมันบวกหลังยิง เอ ที เค Defense ห้าสิบ ใช่ปะล่ะร่างแรกอ่ะจะเป็นแค่ร่างแรกก็ตามเนี่ยเขายังสามารถทำ damage อยู่ที่หลักประมาณห้าล้านถึงหกล้านได้เลยและยังคงตีเบิ้ลอะไรได้อยู่คือความสามารถมันจะเหมือนกับร่างแปลงอะไรเพียงแค่ว่าร่างแปลงมันอัปเกรดขึ้นให้มัน แรงหนักกว่าเดิมอะไรแบบนั้นนะครับแล้วก็จะมีการบวก damage เพิ่มอีก จากท่าไม้ตายอย่างร่างแรกเนี่ยสามสิบและยิ่งพอเป็นร่างแปลงเนี่ยมันจะยิ่งมหาศาลขึ้นเพราะว่าพลังเปอร์เซ็นต์เขาตั้งต้นเยอะนะตั้งต้น เอ ที เค สองร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังยิง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะบวกหลังยิงอีกครั้งหนึ่งแต่เป็นการหลังหลังการโจมตีนะครับผมไอ้บวกก้อนแรกของเขาอ่ะบวกหลังยิงไม้ตายเว้ยและบวกก้อนหลังยิงอีกอีกก้อนหนึ่งเป็นการบวกก้อนหลังจากโจมตีอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ งั้นไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมโกคูสามมันถึงตีได้แรงขนาดนั้นนะครับ บวกกับว่าเอฟเฟกต์ไม้ตายที่บวก เอ ที เค ครั้งละ ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหนึ่ง turn ตลอดเนี่ยยิ่งเบิ้ลมันยิ่งแรงอยู่แล้วอย่างที่เราสังเกตไปตอนเล่นเนี่ยเวลาเบิ้ลทีมันเด้งกันเป็นล้านเลยใช่ไหมล่ะเด้งกันเป็นหลายแสนเลยนะครับผมแล้วยิ่งกับที่ผมเล่นไงมาถึง damage ขึ้นหลักสิบล้านได้เพราะว่าที่ผมเล่นเนี่ยผมเล่นคู่กับ support นะครับตัวละครที่ว่าบวกพลังหลังยิงไม้ตายอะไรแบบเนี้ยถ้าคุณมี support เนี่ยคุณจะเห็นพลัง damage ที่ก้าวกระโดดแบบเห็นได้ชัดมากเพราะว่าไอการบวกพลังหลังจากยิงท่าไม้ตายหลังจากโจมตีอะไรเงี้ยเป็นการบวกพลังแบบ นับแบบนับที่หลังอะ่ะอย่างงั้นเวลามี support มาช่วยเนี่ย เอ ที เค ตั้งต้นมันเยอะใช่ไหมเวลามันบวกพลังหลังยิงเนี่ยมันยิ่งบวกหนักกว่าเดิมไงเลยไม่แปลกที่ว่าตัวละครที่มันบวกหลังยิงพวกเนี้ยเวลาเล่นกับคู่ support ดีๆคู่ลิงก์ดีๆเนี่ย damage มันจะก้าวกระโดดมากนะครับอย่างที่ผมหยิบตัวอย่างในทีมนี้มาเนี่ยโกเกต้าฟ้าเนี่ยเป็นหนึ่งในกรณีเดียวกันนะครับเพราะว่าโกเกต้าฟ้ามีความสามารถในการบวกหลังจากโจมตีนะมีการบวกพลัง เอ ที เค Defense ห้าสิบ หลังจากโจมตีอะไรเงี้ยคล้ายๆกันกับโกคูเลยก็ประมาณนี้นะสำหรับคู่หูพ่อลูกโกคูบาดักสามนะครับผมใครมีความเห็นยังไงมาลองคอมเมนต์บอกกันได้นี่เป็นการทำคลิปคั่นรอตัว อี ซี เอ Android สิบเจ็ด เข้ามาในเซิร์ฟเรานะครับแปดปีใกล้เข้ามาแล้วทุกคนเตรียมพร้อมกันให้ดีแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับผม